ทีนี้พูดเรื่องทุกข์ ทำยังไงเราจะพ้นทุกข์ได้ คนในโลกเกลียดทุกข์ กลัวทุกข์ ไม่ว่าจะเกลียดทุกข์ยังไงก็หนีทุกข์ไม่พ้น เพราะทุกข์มันอยู่ที่ร่างกายจิตใจของเรา หนีไปต่างดาวก็เอาร่างกายเอาจิตใจของเราไปด้วย มันก็เอากองทุกข์ไปด้วยนั่นแหละ เพราะฉะนั้นจริงๆทุกข์นะเป็นสิ่งที่หนีไม่ได้ จะหนีได้ยังไงทุกข์มันอยู่ที่กายที่ใจของเรา พระพุทธเจ้าเลยสอนเราให้รู้ทุกข์เรียนรู้มันเข้าไป เหมือนทุกข์ เหมือนเป็นโรคร้าย ที่อยู่ในร่างกายในจิตใจของเรามัวแต่หนีมันนะ ไม่มีวันชนะนะแล้วก็หนีไม่รอด ท่านบอกให้เรียนรู้มัน ความทุกข์ในร่างกายความทุกข์ในจิตใจมันเกิดมาได้ยังไง ถ้าเรารู้สาเหตุของมันนะแล้วเราละที่สาเหตุนะ เราก็จะดับความทุกข์ได้ แต่ถ้าเราพยายามจะไปดับตัวทุกข์เนี่ยไม่มีทางดับได้ ตัวทุกข์มันเป็นแค่ผล ของเหตุ เหตุของทุกข์นะ อย่างที่เรามีร่างกายขึ้นมาเนี่ย เรามีกรรมส่งผลมาให้เราเกิดมีชนกกรรมนะ ส่งผลให้เรามาเกิดมีรูปร่างหน้าตาอย่างเนี้ยนะ เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย มันก็มี มาตรฐานของมนุษย์ มันต้องแก่มันต้องเจ็บมันต้องตายหนีไม่พ้น เมื่อหนีไม่พ้นนะแล้วเราอยากหนี เราอยากไม่แก่เราอยากไม่เจ็บเราอยากไม่ตาย สิ่งที่เราจะได้ก็คือความกลุ้มใจความทุกข์ใจ ร่างกายเราเป็นทุกข์ตามธรรมชาติ แต่เมื่อเรายอมรับความจริงไม่ได้ว่าร่างกายต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย ความทุกข์อันนั้นก็เข้ามาถึงจิตใจเรา อย่างเราอยากไม่แก่เนี่ยกลุ้มใจนะ ทำยังไงจะไม่แก่ พยายาม หนังเหี่ยวก็ไปดึงหนัง ผมงอกก็ไปย้อมผมนะฟันหลุดแล้วก็ไปทำฟันปลอมอะไรเงี้ยพยายาม นี่ถ้าเปลี่ยนอวัยวะต่างๆได้ทุกอย่างนะคงมีคนเปลี่ยนนะจะได้เป็นหนุ่มเป็นสาวตลอดกาล เอาเข้าจริงนะมันหนีไปไม่รอดหรอกนะ มันแค่หลอกตาเท่านั้นเอง อย่างเราแก่แล้วเราไปดึงหนังให้ตึงเนี่ย มันหลอกตาว่ายังหนุ่มยังสาว แต่ว่า ร่างกายภายในเนี่ย มันหลอกไม่ได้หลอกตัวเองไม่ได้ จะให้เราเดินคล่องแคล่วว่องไวเหมือนหนุ่มเหมือนสาวมันทำไม่ได้นะ ดีไม่ดีหัวทิ่มเลย เพราะฉะนั้นเรา ไปแก้ความแก่ความเจ็บความตายอะไรไม่ได้จริง ถ้าเรายอมรับไม่ได้เราจะทุกข์อย่างพอเราแก่เรายอมรับไม่ได้เรากลุ้มใจ นึกถึงผมงอกเส้นแรกที่พวกเรามี นะ บางคนอาจจะยังไม่มีแต่ดูหน้าตาแล้วน่าจะมี นึกถึงตอนที่เราเจอผมหงอกเส้นแรกนะใจเราหวั่นไหวไหม หรือดีใจโอ้ ธรรมะแสดงตัวให้ดูแล้วพระพุทธเจ้าสอนความจริงเกิดแล้วต้องแก่ รู้สึกไหม ไม่รู้สึกหรอก รู้สึกตกใจ ตายแล้วผมหงอกแล้วทำไงดี มีเส้นเดียวแอบถอนออกไป คนอื่นจะได้ดูดีว่าเรายังไม่แก่ใช่ไหมมันแค่หลอกหลอกตัวเองหลอกคนอื่นไปวันๆหนึ่งเท่านั้นเอง เพราะความจริงหนีความจริงไม่พ้นนะ ถ้าเราแก่แล้วเราไม่อยากแก่นะ หรือเรากลัวจะแก่ เราจะกลุ้มใจเห็นไหม ความทุกข์มันเข้ามาที่ใจเรานะเพราะเรายอมรับความจริงไม่ได้ เราอยากในสิ่งซึ่งไม่เป็นจริง ตัณหานะที่ทำให้เรามีความทุกข์นะเพราะมันเป็นความอยากซึ่งไม่จริงนะ อยากไม่แก่เนี่ยมันเป็นเรื่องไม่จริงนะมันไม่มีทางเป็นไปได้มันก็ทุกข์ อยากไม่เจ็บไข้ได้ป่วยนะมันเป็นเรื่องไม่จริงอ่ะ มันก็ทุกข์นะยังไงมันก็ไม่สมอยาก อยากไม่ตายมันก็ไม่สมจริงยังไงก็ต้องตาย เพราะฉะนั้นเวลาความอยากเกิดสังเกตให้ดีมันล้วนแต่เป็นของซึ่งไม่จริงทั้งนั้นนะ ถ้าเราไม่แก่อยู่แล้วไม่เจ็บไม่ตายเป็นอมตะอยู่ได้เราจะอยากไม่ตายไหม ไม่นะ เพราะเราไม่ตายอยู่แล้วเนี่ยเราจะอยากไม่ตายแต่พออยู่ไปนานๆเบื่อแล้วอยากตายคราวนี้ อยู่มานานแล้วคนรู้จักก็ตายไปหมดแล้ว เรายังอมตะอยู่คนเดียวนะไม่อยากอยู่แล้วคราวนี้อยากตายแล้ว อยากตายก็ผิดธรรมชาติอีกแล้วเพราะตัวเองไม่ตาย ได้รับพร จากพระศิวะมาแล้วเป็นอมตะไม่ตายอะไรอย่างนี้ เนี่ยสังเกตให้ดีนะความอยากทั้งหลายแหล่เนี่ย ล้วนแต่เป็นของที่ไม่มี ถ้ามีแล้วมันก็ไม่อยากนะ นี่ถ้าเรา ทำกรรมฐานเราก็เรียนรู้ความจริง การทำกรรมฐานนะเพื่อเรียนรู้ความจริงของร่างกายของจิตใจไป นะ อย่างร่างกายต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเรารู้สึกอยู่ที่ร่างกายเรื่อยๆไป วันหนึ่งจิตเรายอมรับความจริงได้ว่าร่างกายต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย งั้นเวลาแก่ใจจะไม่หวั่นไหวนะ เวลาเจ็บจิตใจก็ไม่หวั่นไหวเวลาจะตายจิตใจก็ไม่หวั่นไหว ความทุกข์มันอยู่ได้แค่ร่างกายแต่ความทุกข์เข้ามาไม่ถึงจิตใจ เนี่ยถ้าจิตใจเข้าใจความจริง ของร่างกายแล้วจะไม่ทุกข์เพราะร่างกาย นะอะไรจะเกิดในร่างกาย เราก็เห็นว่าอ๋อมันธรรมดา ธรรมดานั่นแหละธรรมะ นะ เราเห็นธรรมดาของร่างกายต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายนี่เราเห็นธรรมะนะ แล้วใจเรายอมรับธรรมะอันนี้ได้ใจเราจะไม่ทุกข์ ในด้านจิตใจล่ะ นะจิตใจของเราสังเกตดูเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายอยู่ทั้งวันนะ บางทีตอนเช้ามีความสุขตอนสายหงุดหงิดนะ ตอนเช้าตื่นนอนมาใหม่ๆแม้มีความสุขตอนสายจะไปทำงานรถติดเยอะแยะเลยนะหรือฝนตกนะ ฝนตกก็ด่าฝนไม่รู้จักตกให้เป็นเวล่ำเวลานะ เราหาเรื่องกระทั่งกับฝน สังเกตไหมฝนมันชอบตกตอนจะเลิกงานนะ นิสัยเสียนะ <laughs> รู้สึกเนี่ยแย่จังเลยทำไม ไม่ตกกลางคืนตอนเรานอนนะจะได้เย็นสบายนะ เห็นไหมอยากอีกแล้ว พออยากแล้วไม่ได้อย่างอยากก็ทุกข์แล้วนะที่จริงแค่อยากเฉยๆก็ทุกข์แล้วนะ อยากแล้วมันจะเกิดความลุ้นว่าจะได้อย่างที่อยากไหมใจก็ทุกข์แล้ว อยากถูกหวยเงี้ย ใจก็ทุกข์แล้วนะลุ้นเมื่อไหร่จะถูกเมื่อไหร่มันจะออก ถ้าออกแล้วมันจะถูกไหมถูกหรือจะถูกกินนะ เตรียมมาม่าไว้แล้วนะเป็นที่พึ่งสุดท้ายก่อนที่หวยจะออกนะเนี่ย เห็นไหมมันมีแต่เรื่องทุกข์นะ ใจที่อยากถูกหวยนะเห็นไหมก็วนกระวาย นะก็วนกระวายมีความทุกข์แล้ว งั้นจิตใจเรานะ มันก็ต้องเจอ ความจริงก็คือถ้ามันมีความอยากขึ้นเมื่อไหร่ มันจะมีความทุกข์ขึ้นทุกที นะมีความอยากเมื่อไหร่ก็ทุกข์เมื่อนั้นแหละ นะอันนี้เป็นกฎของธรรมะนะเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้มานะ ความทุกข์เกิดเพราะสมุทัยสมุทัยคืออะไรคือตัณหาคือความอยากใช่ไหม เรามีความอยากเกี่ยวกับร่างกายเราเราก็ทุกข์แล้วใจเราทุกข์แล้ว อยากไม่แก่ใช่ไหมก็ทุกข์อยากไม่เจ็บก็ทุกข์อยากไม่ตายก็ทุกข์ ความอยากทางจิตใจเนี่ยเราอยากได้แต่ความสุข นะอยากให้สมหวังตลอดเวลา อยากให้มันไม่มีความผิดหวังนะไม่พลาดหวังอะไรเงี้ยหวังมีแต่ความอยากอย่างเนี้ยอยากได้อารมณ์ที่ดีนะคือได้ความสุขได้กระทบรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่ดีได้คิดนึกแต่เรื่องดีๆเนี่ยอยากอย่างนี้ อยาก ไม่กระทบอยากให้มันไม่กระทบอารมณ์ที่ไม่ดีนะอย่างอยากให้คนไม่ด่า อยากให้คนชมอย่างเดียวไม่มีคนด่าอะไรเงี้ยอยากให้คนสรรเสริญไม่มีคนนินทา อยากรวยอย่างเดียวไม่จนนะ ต้องมีรายได้ดีตลอดกาลอะไรเงี้ยเนี่ยมีความอยากเกิดขึ้น นะใจที่มีความอยากนะความทุกข์จะเกิดทันที อันเนี้ยไปสังเกตตัวเองว่าจริงหรือไม่จริง ถ้าไม่จริงก็เลิกนับถือศาสนาพุทธพระพุทธเจ้าสอนไม่จริงจะไปนับถือทำไม นะแต่ถ้าเราไปสังเกตใจเราให้ทุกคราวที่อยากความอยากเกิดขึ้นเนี่ย ใจมันกระวนกระวายนะ ใจมันทุกข์ทันทีเลยความดิ้นรนกระวนกระวายของจิตนั่นแหละเรียกว่าเรียกว่าภพ นะภพก็คือ สังขารคือความปรุงแต่งของจิตดิ้นรนของจิต เพราะฉะนั้นตัณหาเป็นผู้สร้างภพ แค่เราอยากปฏิบัตินะ อยากให้จิตสงบ แล้วก็ไปนั่งแต่งจิตให้มันนิ่งๆให้มันเงียบๆให้มันซึมๆเลยนะ ถ้าดูเป็นนะแค่อยากจะสงบอยากจะปฏิบัติก็ทุกข์เรียบร้อยแล้วนะ นะแต่ว่าความอยากมันมีสองอย่าง อันหนึ่งอยาก ไปตามใจกิเลสนะอันนั้นเรียกว่าตัณหา อันหนึ่งอยากไปในทางที่จะพ้นจากกิเลสเรียกฉันทะ นะสองอัน ถ้าอยากตามใจกิเลสเนี่ยอย่าไปตามใจมัน นะ ถ้าอยาก ในทางที่จะไปพ้นจากกิเลสนะให้ตามใจมันให้ทำไปเลย ยกตัวอย่างเราอยากนั่งสมาธิอยากเดินจงกรมเงี้ย นะ ถ้ามันอยากนั่งสมาธิ นะเพราะว่ามันอยากดีนะให้รู้ทันเลยใจมันอยากดีแล้วอยากสุขอยากสงบอยากดีอยากมีฤทธิ์มีเดชเลยนะอันนี้ทำด้วยกิเลสนะทำด้วยตัณหานะอย่าไปนั่งสมาธิเพราะเหตุเหล่านั้นอย่านั่งเลย ยิ่งนั่งจะยิ่งได้มิจฉาทิฏฐิมา จะได้หลงว่ากูเก่งกว่าคนอื่นกูมีฤทธิ์มีเดชมีหูทิพตาทิพกูรู้อดีตกูรู้อนาคตกูตัวเบ้อเร่อเลย แต่ถ้าเรานั่ง สมาธิเดินจงกรมเนี่ยมองว่ามันเป็นสิ่งที่สมควรนั่ง นะ เพราะว่าถ้าเรานั่งไปเราจะได้ขัดเกลาจิตใจตัวเองได้เดินตามร่องรอยที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ จะได้ไปสู่ความพ้นทุกข์ในวันหนึ่งข้างหน้าไม่ใช่เพื่อความร่ำรวย เพื่อโลก เพื่อสมบัติทางโลกโลก แต่เป็นเพื่ออริยทรัพย์ ลองไปเปิด Google ดูนะอริยทรัพย์เนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องสะสมนะ อริยทรัพย์เราจะสะสมแต่ทรัพย์ทางโลกซึ่งเป็นภาระของเราสะสมไว้หลายบ้านนะ สะสมมีเงินมีทองลูกมันตีกันตายเลย นะฆ่ากันก็มีนะ เนี่ยแทนที่พี่น้องมันจะรักกันนะ พ่อแม่มีมรดกมากมันฆ่ากันเลย ไม่มีความรักกันแล้วพี่น้อง ยิ่งมีเขยมีสะใภ้มีลูกของตัวเองไหม ความเห็นแก่ตัวก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมีข่าวอยู่เรื่อยๆแหละ บางตระกูลฆ่า นะซ้อใหญ่ฆ่าซ้อเล็กซ้อเล็กวางแผนฆ่าซ้อกลางอะไรเนี่ยไปนะ วุ่นวาย เนี่ยเรื่องโลกโลกนะ ถ้าเรามาหัดภาวนาเราจะเห็นนะ ตามรู้ตามดูจิตใจของเราไปเรื่อยๆเราจะเห็นนะ ไอ้ความสุขที่คนทั้งหลายในโลกเขาหิวอ่ะ มันก็แค่ของชั่วคราว ความทุกข์ที่คนในโลกเขาเกลียดนะมันก็แค่ของชั่วคราวนะ ความดีใจความเสียใจความสมหวังความผิดหวัง ล้วนแต่ของชั่วคราวทั้งนั้นเลย เนี่ยสังเกตตัวเองไปเรื่อยๆนะสังเกตไป แล้ววันหนึ่งจิตเรายอมรับความจริงได้ สุขเกิดแล้วก็ดับทุกข์เกิดแล้วก็ดับ กุศลอกุศลก็จะเกิดแล้วดับทั้งนั้นเลย จิตที่ไปรับรู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเกิดแล้วก็ดับทั้งสิ้น เนี่ยถ้าเราเห็นอย่างนี้นะ เราก็จะไม่หิวความสุขเราก็จะไม่เกลียดความทุกข์ ใจเราเข้าสู่ความเป็นกลางในทุกๆสถานการณ์ เวลาที่จิตใจเรามีความสุขขึ้นมาเนี่ยเราก็ไม่หลงลำพอง ว่าความสุขจะอยู่กับเราตลอด เวลาเราสมหวังเราก็ไม่คิดว่าเราจะต้องสมหวังตลอดนะ อย่างเคสที่มีข่าวอื้อฉาวเนี่ย พอเป็นใหญ่เป็นโตก็คิดว่าจะต้องเป็นใหญ่เป็นโตตลอดไม่มีใครทำอะไรได้ ก็จะลำพองนะแต่ถ้ารู้ว่าทุกอย่างมันไม่ยั่งยืนหรอก มันเป็นของชั่วคราว เวลาความสุขมา หรือได้ยศได้ศักดิ์อะไรมาเราก็รู้สึกมันของชั่วคราว นะไม่หลงลำพองใจเราก็มีความสงบสุข เวลาเราเจอความทุกข์เจอความผิดหวังทั้งหลายชีวิตมีปัญหามากมาย นะเราก็จะรู้ว่าปัญหาทั้งหลายมันมาแล้วก็ไป นะไม่หมดหรอกส่วนความทุกข์ในใจเราเนี่ยมันก็ของชั่วคราว ลองสำรวจใจตัวเอง แต่ละคนผ่านความทุกข์มามากมายแล้วล่ะ บางคน ลูกตายนี่ลูกตายในโลกนี้ทุกข์สาหัสเลยนะ และยกให้เป็นเบอร์หนึ่งเลยถ้าลูกตาย เนี่ยทุกข์เยอะ พ่อแม่ตาย นี่ทุกข์น้อยนะเพราะเราเห็นว่าสมควรตาย นะอยู่มานานแล้วนะก็เป็นเรื่องธรรมดาคนแก่จะตาย นะคู่ของเราตายเนี่ยมันก็อาการหนักหน่อยนะแต่ถ้าลูกตายเนี่ยหนักหนักสุดๆเลยเพราะเรานึกไม่ถึง เราไม่เคยคิดเลยว่าเด็กจะต้องตายก่อนเราแล้วเราไม่กล้าคิดด้วย เรากล้าคิดไหมว่าลูกจะตายก่อนเราแค่คิดยังไม่กล้าคิดเลยนะกลัวเป็นอัปมงคล นะกลัวอย่างนั้น เนี่ยพอสถานการณ์จริงมันเกิดขึ้น ใจเราจะยอมรับความจริงไม่ได้เพราะเรายอมรับความจริงไม่ได้มาตั้งแต่ต้นแล้ว ว่าลูกจะตายก่อนเราเนี่ย งั้นเวลาลูกตายจริงๆนะบางคนเพี้ยนเลยนะ บางคนก็โอ้ยหงอยเป็นโรคซึมเศร้าเป็นโรคจิตไปนะ เพราะยอมรับความจริงไม่ได้ แต่ถ้าเราภาวนาได้ๆเราจะเห็นนะความสุขก็ชั่วคราวความทุกข์ก็ชั่วคราวนะความสมหวังความผิดหวังอะไรเนี่ยก็ของชั่วคราวทั้งหมดแหละ ทุกสิ่งในชีวิตเราที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเราเป็นของชั่วคราวทั้งหมดนะไม่ว่าสุขหรือทุกข์ไม่ว่าดีหรือชั่ว กระทั่งจิตใจเรานะถ้าฝึกได้ดีแล้วจะเห็นว่ากระทั่งจิตเราก็เป็นของชั่วคราว ไม่มีอะไรเลยที่เกิดขึ้นมาแล้วยั่งยืน ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วกระทั่งจิตใจของเราเองเกิดแล้วดับทั้งสิ้น ถ้าเห็นตรงนี้เราก็รู้ว่า ตัวเราไม่มี แล้วความทุกข์มันเกิดเพราะเราเข้าไปยึดถือ ตัวเราไม่มีเราอยากให้มันมีเรายึดมันเราก็ทุกข์ ความสุขผ่านมาอยากให้มันอยู่ถาวรเราก็ทุกข์ ปัญหาชีวิตผ่านเข้ามาอยากให้มันไม่มีปัญหามันก็ทุกข์ การต้องพลัดพรากจากคนที่รักจากสิ่งที่รัก ก็เป็นทุกข์